ยังคนลงแม่ก็เลยกินบ่เป็นชิ้นเป็นอันย่านอยากอันนั้นอันนี้ทั้งอยากอยากน้ำอันนี้ทั้งอยากย่านลูกอยากน้ำอันนั้นแล้วก็สิบอกแม่บ่เป็นอีก
โอ้ยนี่เด็กเขาบอกไว้
ใส่ดูเส้นมันก็ได้
เขา
ก็มีหอยอยู่กันยังมา
โอ้ย
นี่เลย
นี่
กินหลาย
เพียอันนู้นเพีย
เขาบอกไปอยู่กับบ่เอาแม่นบ่ยัง
แต่ปากห้อยไม่ติด
แซ่บเป็นไงบ่ค่อยกินนี่บ่ค่อยกินนี่นี่
ไม่กินเพีย
เอ้าก็เห็น
ไม่ไม่กิน
ไม่ต้องกินเบียร์
การกิน
นาก็เห็นเที่ยวปวกก็ทุเรียน
ไม่บอกโต
มันถือซื้อได้ปีนี้ไม่ได้กินดู
อืมทุกปีเรากินได้นี่
ยาไม่ค่อยได้กินเลย
อันเดียวที่พอซื้อมาแข็ง
มันนุ่มบ่ทางนี้ทางใน
นุ่ม
บ่นอกนุ่มใน
บางที่มันมักเละๆบางที่มันมักแบบ
โอ้แบบ
มึงมักดีๆคือกันเนี่ย
หวาน
แกสมัยกี้
ก็จะจะปอกเมื่อได้ทำหมูบ่กินหลาย
ตะกี้บ่แกงมันก็มากเละๆ
เมื่อแล้วเนาะปอกเมื่อสักขนาด
มันมานั่น
บอกแล้วเหรอเนาะ
ปอกซะกันมันสิบ่อิ่ม
แกสิอยากกินกับข้าวอะนะไปซื้อมาอันแข็งๆมายังไงกันว่าแต่สมัยเด็กๆมันคันเละๆนี่มันสิกินกับข้าวง่ายแม่นบ่ล่ะ
มันหวานพอ
เออมันสิมักเละ
ยากินดีคือค่ำนั่นล่ะค่ะเข่ายาบ่อิ่ม
น้ำใหม่คือขม
เอาไว้ละอิ่มแล้ว
ผม มันน่ะอันเผาบ่อันนั้นเดี๋ยวให้แม่เมื่อก่อน
ชุบแซ่บๆเลยยายเฮ็ดอันสมน้ำใหม่มากินเลย
โอ้ยสั่งอะไรถอดจักสิมีเวลาบ่
บ่ต้องไปเฮ็ดอย่างอื่น ไปหาแต่น้ำใหม่
บ่มีไผซอยแม่ดิไก่แล้วสิหาซอย
ทำไม
เฮ็ดสุ่มน้ำใหม่มากินหลายๆเลยเด้อ
เจ้าสิเมียบ่ยาย
อืม
เมื่อใดอยู่
สิ้นเดือน
เจ้าสิเมียอีหยังแต่ที่เห็นหันกันเห็นพาคือพากันเห็นเลาะเลาะอยู่พุ่น
เมียหลดเมียหลด
ที่ไงสี
ข่อยสิเมื่อธุระก่อนกัน
มันเมียหยัง
จดหมายทางสวิตเซอร์แลนด์มันมา
ไปพุ่นแม่นบ่
อืมไปข่อยไปเรื่องเรื่องอีก
เรื่องอีหยังอีก
แล้วแกกับพวกภาษี
เอาบ่ทันได้แล้วบ่คือประเภทอันนี้มันลำดีลำได้เลย
ภาษีพันปี
แม่นเขาสิขึ้นเงินให้เจ้าบ่ยาย
ฮะ
แม่นเขาสิขึ้นเงินให้เจ้าบ่
จัก
เขาสิเรียกร้อง
มันจะเอาอีก
สี่หมื่นถึงข้างแล้ว
เอาเอาของมันมามันก็จะเอาคืนนี้
เอาของมันมามันก็เก็บขึ้นคือเก่าแม่นบ่
แม่น
บอกว่ามันขึ้นให้
มันขึ้นให้
ไปเห็นมาให้มันเก็บ